โหนี่จิว่ามินาซังโคริวา reiji ก็จะช่อง white Devil reiji นะครับวันนี้ในเกม Roblox map ของผม map ประจำตัวของผม นี่ก็วันนี้เท่าไหร่วะหกแล้วมั้งคือหลัง งั้นก็มาคือนี่คือคลิปหลังจากผมสอบเสร็จนะ เออไม่ได้มาอัดนะเลยนะ กระจอกลงไหมนะ ก็ไม่นี่ ท่านผู้ชมหากใครสงสัยว่าทำไมผมถึงหายไปสักพักนะทำไมช่วงทำไมช่วง ช่วงต้นต้นเดือนพฤศจิกาผมถึงไม่ลงคลิปใช่ไหมล่ะ หากใครยังไม่รู้ผมจะบอกให้แล้วกันนะ ว่าผมน่ะไป เป็นตัวสอบมาน่ะเลยไม่ได้อัดคลิปอะไรไว้ สอบวันที่สามและห้าพฤศจิกายนน่ะ เมื่อวานเพิ่งสอบเสร็จเลยล่ะแล้วก็มานั่งเล่นเกมตอนนี้แล้วก็มาอัดเกมวันนี้ได้ หากเงียบไปก็ไม่ต้องแปลกใจนะ ตั้งสมาธิอยู่ อันนี้คือดาวของฮาโลวีนพวกฮาโลของช่วงอีเวนต์ฮาโลวีนนะท่านผู้ชมแล้วมันก็จะอยู่ พวกคือด่านนี้มันเข้ากับฮาโลวีน มันก็แล้วมันก็จะอยู่จนไปเรื่อยๆจนกว่าจะมี ด่านฮาโลวีนอันใหม่มาแทนหรือมั้งผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่หรอก อืม หากถามว่าคนอื่นเป็นอย่างพวกท่านเรียนคาลาบไปไหนนั้นเหรอคำตอบเดียวคือเรียนครับ เพราะบางห้องเรียน เพราะบางเรียนหยุดเพราะบางเรียนอ่ะสอบสอบแล้วปิดเทอมไม่เหมือนกันนะ อย่างโรงเรียนอื่น อย่างโรงเรียนอื่นของโรงเรียนอื่นเปิดเทอมวันที่หนึ่งแต่โรงเรียนผมเปิดเทอมวันที่ ยี่สิบสี่พฤศจิกาเพื่อคืออยู่แค่สองอาทิตย์แล้วกลับไปเรียนต่อนะ หาเด็กตัดต่อนะ เด็กตัดต่อช่องเรามีคนเดียวมันก็ไม่น่าจะไหวหรอกงานเยอะขนาดคลิปเป็นพันๆคลิปอย่างเยอะเลยอะเออ เอ๊ะ ปืนแรงแรงจังเลยนะ มาเดี๋ยวมามาพูดคำหยาบ สวย อยากเล่น Phasmophobia แต่เนื่องจากว่า ถ้าเล่นของใน Roblox ผม ผมไม่ค่อยพิมพ์อังกฤษอะสิ คลิปนี้เอายาวเท่าไหร่ดีนะ สิบห้าหรือสิบ หรือสิบสี่ดี ก็ไม่รู้แหละเพราะ เพราะผม เพราะผมเป็นผู้ เพราะผมเป็นคนถ่ายคลิปนี่ ผมใหญ่สุด ผมมีสิทธิ์ แล้วก็ใช้ปืนหรืออาวุธอะไรก็ ผมเป็นคนเลือกนะ เพราะผมเป็นคนเล่นน่ะ ผมมีสิทธิ์ เซโน เราไม่เป็นหรอกแค่พูดงั้นล่ะผู้ชม โอ้สิบสองตายสามฮะ ฝีมือไม่ ฝีมือไม่ตกเลยฮะ ช่วงนี้ เมื่อวานจะบอกให้ผู้ชมจริงๆอยากจะอัดตั้งแต่เมื่อวานหรอกนะ แต่เนื่องจากเมื่อวานว่าไปกินเลี้ยงชาบูกับเพื่อนมา ไปกินเลี้ยงที่รามสองกับเพื่อนมานะผู้ชม ไปกินเลี้ยงกันมาแล้วก็อย่างจุก กลับบ้านมาเลยไม่เอาอ่ะ นอน นอน พักหลับเลย กลับบ้านมาก็พักแล้วหลับไปเลย โอ้สิบห้าตายสี่ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ จ่อใครตายเลยเหรอ ค่ะ มั้ง หากเพื่อนผมมันมาคอมเมนต์เออแล้วเนื่องจาก ผมพูดถึงการกินเลี้ยงเมื่อวานเพื่อนผมมาคอมเมนต์ว่าเวลาเล่นเกมอ่ะอย่าจะช่วยอย่าเวลาเล่นเกมน่ะอย่าเงียบ ให้พูดบ้าง ไม่ใช่เป็นคนใบ้เล่นเกม นั่นก็จัดให้ ถือว่ามาทำให้แล้วนะ เมื่อไหร่เราบอกแบบนี้จะมีแข่งอีสปอร์ตอยากไปแข่ง โอ้ยี่สิบตายเจ็ดฮะ mvp ไหมนะ ผมว่ามันน่าจะ mvp ผมว่าผมไม่น่าจะได้ mvp หรอกตานะ ไม่ว่าได้วะ ผมว่าน่าจะไม่ได้ เนี่ยมีคนคะแนนตีตื้นละ เอ๊ะ อ่าจะ mvp ไหมนะตานี้ผมว่าไม่หรอก อีกสี่สี่ตัวน่าจะไม่ทันน่าจะมีคนอื่นมา แซงคะแนนนำไปก่อนละ โอ้แต่โอ้โหแอบในน้ำแฮะ เก่งจังเลยแฮะเจ้าหมอนี่เออเอ๊ะ เออผมเห็นอะไรแวบๆท่านผู้ชมเห็นใช่ไหม เหมือนเห็นมีคนแอบอยู่หรือว่าเป็นผีกว่า เมื่อกี้ตรงนี้ท่านผู้ชม เหมือนสงสัยเป็นสงสัยตาฝาดเองหรอมั้ง ช่างเถอะมายิงต่อ อยู่ไหนนะ I see you อะ เกือบแล้วสิ อะโดนหลอย อ่าโดน โดนโดนรอบค่ะโดนโจมตีจากด้านข้างอ่ะ ไปต่อดีกว่า อ่า ชนะ อ่าท่านผู้ชม หากใครไม่รู้นะ นี่ขอประกาศซ้ำรู้อะไรไม่รู้ละบอกเลยถ้าเกิดช่องนี้ถึงพันซับเมื่อไหร่จะยอมแต่งแชร์แน่จะยอมแต่งหญิงเป็นเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงท่านผู้ชมพันถ้าถึงพันซับนะ ถ้าไม่ถึงก็ไม่แต่ง อ่าจะชนะไหมนะเอออ่า มีคนยิงอะ อะ เอ็ม สองสี่เก้า ประจุได้ร้อยยี่สิบนัด ตอนนั้นท่านผู้ชมรู้เปล่าตอนนั้นผมเล่นผมเวลาเล่นเกมปืนเต้นผมนิสัยมากฆ่าปั๊บเปลี่ยนแม็กเลยฆ่าปั๊บแล้วเปลี่ยนแม็ก น่ะฆ่าแล้วเปลี่ยนแม็กกันข้างๆมันก็ไม่หมดแม็กนะ อืม ไปละ แม่นนะ โอ้สามสองตาสิบห้าฮะ เหมือนจะดูดีกว่าเมื่อก่อนอีก ข้างบน ไม่โดนเลย อ้าวเพื่อนเรา อ่าชนะแล้วท่านผู้ชมผม mvp ล่ะ เย้ ขอบมันก็ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยล่ะสาโยนาระ